สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาให้ยายตำน้ำพริกกันนะครับ
น้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริก
น้ำพริกอะไร
น้ำ
น้ำพริกกะปิ
กะปิน้ำพริกกะปิ
ใส่มะนาว
ใส่มะนาว
อ๋องชอบกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขั้นตอนแรกใส่พริกกระเทียมหัวหอมครับ
เคาะมา ไม่รู้ยายเคาะไม่เลย
พริกกระเทียมหัวหอม
ใส่แล้วผมตามเอง ออกเป็นคนตามยายใส่แล้วออกเป็นคนตาม
โอเคได้ครับ
ยายใส่ให้หมดไปเลย ผมเป็นคนตามนะคะเอ้ยยาย
อ๋อเดี๋ยวมันจะเข้าตานะ
มันจะเข้าตายายตำเอง
เอามือบังด้วย ก็จะมีพริกกระเทียมหัวหอมเล็กน้อยเพื่อความหอมนะคะ
แล้วผมเป็นคนบีบได้ไหม
บีบมะนาวเหรอครับ ได้เดี๋ยวรอยายแป๊บหนึ่ง
ไม่มีมีดสับไหม ใส่อีกหน่อย
ตัวนี้ยายจะ ต่อไปก็จะใส่กะปินะคะ
กะปิปลาร้า กะปิปลาร้า <laughs> กะปิกะปิปลาร้ากะปิปลาร้า
ที่บ้านจะใช้ครกหินในการตำน้ำพริกนะคะ
ให้ก็ได้ช่วยบีบมะนาว มะนาว
มะนาว
มะนาวมะนาวมะนาว
ชอบกินน้ำพริกเหรอครับ
ใช่ครับ
กินกับอะไรครับ
กินจิ้มกับ ไข่ กินกับอะไรก็ได้ที่ ชอบ ปลาลูกหมา ตำเร็วๆเนาะ
อันนี้ก็จะตำพอ
เย็น ใส่มะนาว
ใส่มะนาวนะคะ
โอ้ย
แล้วแต่รสชาติตาม ที่ทุกคนชอบเลยนะคะ แต่ที่บ้านนี้ก็จะกินออกประมาณ3รสค่ะหวานเปรี้ยวเค็มค่ะ
ขอชิมน้ำหน่อย น้ำอะไรอ่ะ บีบผมบีบเอง ผมบีบผมช่วยบีบ
ได้ ช่วยยายทำ
หมดยัง
วันนี้เรามานั่งตำน้ำพริกกันอยู่ข้างนอกนะคะเนื่องจากว่าข้างในบ้านแสงมันมืด
ยังบีบไม่หมดเลยใช่ไหม
อันนี้ก็จะกินกันอยู่แบบง่ายๆนะคะที่บ้านก็จะกินผักน้ำพริกปลา
มาตามกัน
อย่าอย่าอย่า
เค็ม
อย่าน้ำตาเล็ด
ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เพิ่มความหอม
แล้วน้ำตาลเนี้ย น้ำตาลอะไร
แล้วแต่คนชอบเลยนะคะหวาน
ใส่นี่เนี่ย
รสชาติ
ทำจับให้
ใส่น้ำปลา ช่วยๆกันช่วยๆกัน ใส่น้ำปลาใส่ ผงชูรส
เหลืออีกอย่างหนึ่งอ่ะ มีอีกไหม มีอีก
เอา สีสัน
สวยงาม
น่ากินไหมครับ
กลิ่นฉุน
<laughs>
สีแง่แง่ สีแง่แง่
ชิมรสชาติตามชอบ
ตัก
ต่อไปตักใส่ถ้วยเลยครับ
ทำไม่ดีเลยทำไม่ดี
โอ้โห อย่าเอาไปกินนะ มันสกปรก